อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน สวัสดีกันตอนเช้าที่สดใสพร้อมรับวันใหม่กับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของพวกเรานะคะ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้นะคะ จิ๊ดจะมาให้ดูผลของการ ปลูกกล้วยแบบบังคับทิศทางได้นะคะ หมายความว่าเราสามารถกำหนดได้นะคะว่าจะให้กล้วยนั้นออกเครือไปในทิศทางไหนค่ะ แล้วนี่กล้วยต้นนี้นะคะ ก็ ครบ1ปีแล้วนะคะ แต่วันนี้จิ๊ดจะให้ดู3ต้น3เครือเลยนะคะ เขาออกลูกออกเครือไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าจิ๊ดนั้นได้กำหนดเอาไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่ปลูกตั้งแต่ เดือนพฤษภาปีที่แล้วนะคะ นี่ก็ครบ1ปีพอดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจิ๊ดก็จะมาให้ดูนะคะว่าผลของการที่เรากำหนดทิศทางได้ว่าอยากจะให้เขาออกลูกมาทางไหนอ่ะเราก็สามารถกำหนดได้ทฤษฎีนั้นเดี๋ยวจิ๊ดจะมาพิสูจน์ให้เห็นนะคะว่าเป็นจริงดังว่าจริงๆนะคะอันนี้ กล้วยเครือนี้นะคะ เดี๋ยวจิ๊ดจะพาไปดูอีกเครือนึงนะทุกคน ตอนเดินอาจจะสั่นๆหน่อยนะ เพราะว่าจิ๊ดอยากให้เห็นนะคะว่า เขาก็อยู่เรียงรายกันนะคะ ขออภัยไม่มีไม้กันสั่นอุ <laughs> ฝ่าดงกล้วย <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวอยู่ไหนเอ่ยส่องก่อน จะเอนี่ไง นี่นะคะ ก็คือเขาจะออกลูกมาในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะคะ อันนี้เครือที่1นะคะ ฝั่งทางทิศตะวันตกนะ คือต้นที่1เนาะ แล้วก็สายมานะคะ อันนี้คือต้นที่2นะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ เพราะว่า ไปทาง ทิศตะวันออกตะวันกำลังขึ้นนะคะ นี่ อันนี้ก็คือเครือที่2นะคะ แล้วก็อีกเครือที่3นู่น ท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ตรงที่นิ้วชี้จะชี้อยู่นะคะ เดี๋ยวขยับไปดูอีกใกล้ๆสักหน่อยเนาะ มาแล้วอันนี้เครือที่2ใช่ไหมคะ ต้นที่2ต้นตรงกลาง แล้วก็ ต้นที่3เครือที่3นี้นะคะ นี่นะ ก็คือเขาออกเครือไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย ก็คือจิ๊ดได้กำหนดเอาไว้แล้วทำยังไงจิ๊ดลงคลิปไว้อยู่นะคะ เมื่อปีที่แล้วเนาะเดี๋ยวจิ๊ดจะขออธิบายเผื่อใครไม่ได้ชมเนาะเราสามารถกำหนดทิศทางการออกเครือของกล้วยได้ตามใจชอบตามใจสั่งของเราได้เลยนะคะ โดยการ หันรอยตัดรอยบากหรือรอยแผลที่เราไปขุดหน่อกล้วยมาจากต้นแม่ของเขานะคะ ก็คือรอยที่เราตัดเขาจากต้นแม่ของเขาออกมานะคะ ให้เราหันไปในทิศทางตรงกันข้าม เวลาปลูกนะคะ ให้หันรอยแผลนั้นไปในทิศทางตรงกันข้ามกับฝั่งที่เราอยากจะให้ออกนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะให้กล้วยนั้นออกเครือไปทางทิศใต้ เราก็ต้องหันรอยแผลนั้นไปทางทิศเหนือนะคะ ชัดเจนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์แล้วนะคะว่ากล้วยของจี๊ดเนี่ยก็คือออกเครือมาในทิศทางที่จี๊ดได้กำหนดเอาไว้แล้วจริงๆนะคะ ทั้ง3ต้น 3 เครือเลยนะคะ ที่เรียงกัน อันนี้ก็ได้เป็นข้อพิสูจน์แล้วนะคะ ยืนยันการันตีแล้วนะว่าทฤษฎีนี้เป็นจริงนะคะ ต้นแรกที่เราปลูกเนี่ยเราสามารถกำหนดทิศทางได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าหน่อต่อไปต้นลูกของเขานะคะ อันนี้จิ๊ดก็ไม่มั่นใจนะคะว่าเขาจะออกเครือมาในทิศทางไหนนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถกำหนดได้แล้วเนาะ เพราะว่าหน่อเขาแทงขึ้นมาเนี่ย เราก็ไม่สามารถกำหนดได้แล้วนะคะ แต่ว่าต้นแรกนะคะที่เราปลูกต้นแม่ของเขาเนี่ย เราสามารถกำหนดได้แบบนี้นะคะทุกคน โอเค คลิปนี้นะคะ ก็มีสาระความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้จี๊ดต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ